วันตุเตสทาโสถีภวันตุเม อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะขอจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะขอจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะขอจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด ขอท่านทั้งหลายได้ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบดังๆครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต กล่าวตามข้าพระพุทธเจ้าด้วยสัจจะเคารพยิ่งสาธุสาธุ มือข้าพระเจ้าสิบนิ้ว ยกขึ้นเหนือคิ้ว ต่างธูปและเทียนทอง ดวงเนตรทั้งสองข้าง อันเรืองฉาย ขอนอบน้อมถวาย เป็นประทีปแก้ว ทั้งซ้ายขวา กายสังขาร ขอนอบน้อมถวาย เป็นเครื่องสักการะบูชา พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญญาโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามะ อานันตพุทโธ อานันตธัมโม อานันตสังโฆ อานันตปัจเจก อานันตโพธิสัตโต อานันตโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ องค์แห่งการตรัสรู้ธรรม ว่าวดังๆเด้อสัพพัง อัปปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันหนึ่งอันใด ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้เคยประมาท ได้เคยพลาดพลั้ง ได้เคยล่วงเกิน ต่อคุณพระรัตนตรัย อันมีองค์สมเด็จ พระจอมไตรโลกนาถ ผู้พิชิตมาร ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระพุทธจักรพรรดิ พระพุทธสิกขี ทศพลญาณที่หนึ่ง สมเด็จพ่อองค์ปฐม บรมครู แห่งต้นพุทธวงศ์ เป็นต้นมา ที่ได้เคยล่วงเกิน